สวัสดีค่ะ มะปรางนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้อาจจะมีเสียงซื้อน้ำมูกหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเป็นหวัดนิดหน่อยค่ะ วันนี้เราก็มีรู้สึกแย่นิดหน่อยค่ะ แบบว่าพอกินข้าวได้น้อย น้อยมากๆ เราก็เลยต้องกินขนมเพิ่มนิดหน่อย แต่ถึงจะกินขนมเพิ่มเราก็กินได้ไม่เยอะมาก ก็เลยแฟนก็เลยมัดขนมเก็บเอาไว้ค่ะ แบบใช้ยางสีแดงยางมัดของ ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันเนาะ มัดเอาไว้ พอตอนเช้าเราก็เลยเหมือน พอตอนเย็นมาเราก็เลยมากินค่ะ แล้วมันรู้สึกแบบ เอ่อ เราก็กินขนมปกติเนาะ แล้วเราวางยางเอาไว้ และทีเนี้ยเราอะหายางไม่เจอ ตอนกินเสร็จแล้ว แล้วก็ก็ขอขนมที่เราหายางไม่เจอ เราวิตกกังวลหนักมากเลยค่ะ เพราะคิดว่าเราอาจจะเผลอกินยางเข้าไปหรือเปล่า แต่เราจำได้ว่าเราไม่ได้กินยางเข้าไป แต่เราทั้งกลัวทั้งวิตกกังวลเลยค่ะ จนแฟนเจอยางแล้วความรู้สึกเราก็ยังไม่ดีขึ้น ตอนนี้ก็ยังแบบค่อนข้างวิตกกังวลอยู่ค่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่ก็ตอนนี้ก็โอเคอยู่บ้าง เป็นหวัดนิดหน่อย <laughs> แล้ววันนี้เรามาคุยเรื่องภาพวาดกันดีกว่าค่ะ ภาพวาดวันนี้เราวาดเป็นภาพมือถือ แต่ว่ามือถือค่ะ แล้วก็มีแอปหนึ่งเป็นแอปใหญ่ๆ ซึ่งภาพในภาพเนี่ยเป็นน้องหมาของเราเองเนาะ ชื่อหมี น้อง น้องแบบตอนนี้น้องไม่อยู่แล้ว แต่เราแบบว่า เราเอาภาพน้องมาใส่จากการที่วาดคราวที่แล้วค่ะ เอาภาพน้องมาใส่เพราะคิดว่าน้องน่ารักดี และอย่างคือลองวาดเองแล้วน้อง น้องไม่น่ารักเหมือนเดิมอะไรเงี้ย เราก็เลยเอาภาพมาใส่แทน คิดว่ามันก็ มันก็ดูดีค่ะ ทุกคนมีแอปเกมโปรดอะไรบ้างคะ แบบว่าแอปอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกมก็ได้แบบที่ชอบเข้าไปบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ช่วงนี้เราก็เป็นเกม เป็นเกมแบบพวกสร้างห้าง ดูแลห้าง อะไรประมาณนี้ค่ะ ที่จะเล่นประจำ ทุกคนมีแอปอะไรที่เล่นประจำบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ มาคุยกันได้นะ นั่นแหละค่ะ เราก็เลยเอาแอปในมือถือเครื่องนี้เป็นภาพน้องหมาของเรา แล้วก็ใช้พื้นหลังเป็นการเบลอ เพราะเวลาเราสนใจแบบสนใจสิ่งตรงหน้ามากกว่าพื้นหลังก็จะเบลออะไรประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ